ไปพะวงหลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกง งามงอยงงหลงเก้อเพ้อหา โอ้เวรกรรมจำพรากจากไปไกลตา ในอุราระทมตรมไม่ เจ้าทำเมินพี่มอง เจ้าทำมองพี่เหมือน ผ้าพันกันเปื้อน นานก็เลือนร้างไป ใยมาตัดไมตรี น้องลืมเรือบด นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรี ยามพี่ล่องเรือมา ตามภาษาบ้านเรา หาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี <coughs> มองชีวิตแทบขาดตรม บางปะกงน้ำต้องขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงและเลี้ยงกะลน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จาง ใจน้องนาง อันก็งามจากจอนไหนนารีสวยสดคงทดดังลำน้ำ ที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลา แม่กันดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงเจ้าใจยอดสู่ เจ้าอยู่แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกลสุดกลู ได้ยินเพลงร้องน้องคงคืนสู่ พี่จะคอยพระถูอยู่ที่บางปะกงนะจ๊ะสวัสดียามเช้าพี่น้อง สวัสดียามเช้าทักทายทุกคนเด้อ นี่คนเยอะครับวันอังคาร ในวันพุธ วันหยุดแล้วมั้ง พุธที่21แล้วนะจ๊ะ พุธที่21เด้อพี่น้องบ่แม่น22นะ21ครับทักทายกันทุกคนเด้อเปิดหูเปิดตากัน